นั่งด้วยกันใช่ไหม
นี่น้องแพรอย่างนี้มาถึงอย่างนี้ ย่างอย่างตรงนี้ น้องแพร ไม่ใช่นั่งในนั้นมานี่ อ๋อลืมว่า กระเป๋า น้องแพร
อ้าวคุณพ่อ หมดแต่ถ่ายรูปอยู่ อืม
นี่อะไรคือตกนะคะที่เล็ก
พี่เจี๊ยบ
โอ้งูเอา
น้องพลอยอย่าไปไกลนะลูก
ลิลลี่ ซาร่าจ๊ะ
เขาเทานู้น
เซและ
ซาร่า ตัวไม่พออยู่เท่านี้แหละ
แล้วค่ะมาเล่นดินดูดกันดีกว่าดินดูด
ใครคะนี่ใครคะ
น้องแพรค่ะ
แล้วคนนี้ใครคะเสื้อสีแดงนี่ใครคะ
มาเล่นดินดูดกันดีกว่าเฮ้ย พลอยค่ะ
เอาเงยหน้าก่อนค่ะลูก
ดินดูดถูกดินดูดค่ะ
อุ้ยดินดูดอ่ะ ดินดูดอ่ะ
ดิ ของจริงนะเนี่ย
ไปเยี่ยมทะเลดีกว่าน้ำแพร
ของจริง โอ้ดินดูดค่ะ
ไป
ตรงนี้ฉันว่า
โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย อยู่ตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย ทางนี้ลูก
แต่ไม่ชอบพระอาทิตย์แบบนั้น
หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามา
ห้ามซูมนะ
น้องเล่นด้วยลูกชวนน้องเล่นด้วย
เอานะคะไป
น้องพูดน้องพูดภาษาไทยก็ได้นะพลอย
อุ้ยเย็น
โอ้ยวายเป็นคนแล้วต้องแพ้เลย
ไม่ไปกระทำได้
เฮ้ย วาย
แพ้น้องเอาอะไรให้อ่ะลูก
เอ้ย
จับกับน้องสิลูกเล่นกับน้องเล่นกับน้องหน่อย
เสือบเสือบอุ้ยปู
เจอพู
เสือบเสือบ
ชวบชวบ
น้องเล่นอะไรอะลูก
หาพี่พา
ไร
I don't think so.
อันนั้นแพ้อะไร
นี่คือก้อนหินสวย
ยังไม่ได้เหรอ
ๆทำน้ำบูทีกันนะ
แล้วก็ปั้นโอ่งผสมปูน พ่อผสมปูน
ระวังระวังมันบาดเท้า
พ่อผสมปูน
อ่าเสื้อเขียว นี่ ไม่ค่อยชัด
ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยถ่ายรูปเมียนี่ไม่ไม่ชัดเลยนะ น้องแพรเล่นกับน้องมั้งสิลูกนะน้องพูดภาษาไทยก็ได้นะน้องไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
โอ้ดินดู น้ำแพรดูนี่น้ำแพร พี่พายช่วยหนูด้วยหนูถูกดินดูด
โอ้ยจมไปแล้วจมไปแล้วจมไปแล้ว
ไปช่วยแท้ๆนะเนี่ย พี่ก็ทำได้
ต้องแพรอยู่ข้างหลัง
สูบอุ้ยพอเสียงแล้ว
เมื่อกี้สะดุด ไปเดินย่ำน้ำนั้นดีกว่าน้ำแพร
คุณชุมพลหันมาทางนี้หน่อยค่ะ คุณชุมพลขาหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ระวังหินนะ
นานแล้วนะคะพี่น้อยหันมาเลย
อะไรนะ
หันหน้ามานี่เรียกดีๆไม่ชอบ ชอบแบบนี้
ตูตู
พี่น้อยน้ำมืดตื่นนะหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์อะ
ฮะมืดเหรอปรับสิปรับได้
ปรับไม่เป็น
ไม่ปรับให้ ปิดก่อน มองเห็น
พ่อ
พ่อ หอยตำเท้า
เจ็บปะ เลือดออกปะ
นี่
นิดหน่อยไปแล้ว
นิดหน่อยแล้วที่ไหนเราเดินไม่ได้เลย
พ่อก็ต่ำมากินนี้
เดี๋ยวจะตายโดนเลยให้เราดูด้วยนะ จ้าจ้า อุ้ยนั่ง
เอาตดเหรอตดใส่น้ำเหรอ เอาเดี๋ยวน้ำเปียกกล้องเขา
แพ้นะแพ้
นั่งลงได้นะแพ้ไม่เป็นไร
อุ้ย
เท้าแม่จมเลยลูก
ฮะ
เท้าแม่จมเลย
คุณแม่ถูกดินดูดของจริง
ฮะดูดลงไปอุ้ยลงไปแล้วค่อยๆลงไปแล้วนะ ลงไปเรื่อยๆเหรออุ้ยดูด อุ้ยแพ้ดูดลงไปลึกเรื่อยๆเหรอ
อุ้ยนั่งแล้ว ถูกนั่ง ดูหน้าเราจะถูกเท่าไหน พี่จะปั้นให้ดู คุณแม่ระวังคน เราเดินเป็ดด้วยนะคะกาบ กาบกาบ
มันไปจุ่มโอ้โหหนูไม่คันไปปีเอามั้งเหรอลูก
ไม่คันล็อกน้ำดี
โอ้
โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย
ทะเลสวยตาย คุณแม่ไหนแม่บอกว่าจะเก็บหอยเลยคะ
ไม่เก็บแล้วค่ะต้องไปเก็บที่บ้านคุณปู่ตรงนี้
แม่กระพุนเจอแล้ว
คันนะลูกเดี๋ยวจับมัน
พ่อเจอแมงกะพรุน
ไหน